นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ลองเดินสำรวจบ้านดูก่อนแล้วกัน อยู่ดีก็มาโผล่ที่นี่ อันนี้คือหน้าต่างเหรอ ประตู เข้าได้ไหม โอเค ล็อกนะครับ ลูกบิดประตูจะเหมือนสีไม่เหมือนกันนะ ห้องนี้ก็ล็อก นี่จะขังฉันไว้หรือไงเนี่ย ประตูเข้าได้เสียงแบบน่ากลัวเกิน เหลือจะเชื่อ เล่นแล้ว อุ๊ย ประตูปิดเอง What เหมือนที่เราเดินวนอะ เด เออันนี้มีกลมๆเพิ่มเข้ามา คืออะไรอะครับ คืออะไรอะ สร้อยคอหรืออะไรเอ่ย เอ โอเค เดินมาห้องนี้ โอเค เข้าได้ครับ อ่าฮะ ไปดูที่ตู้เสื้อผ้าสิ ทำอะไรไม่ได้เลย interact อะไรกับมันไม่ได้เลย โอเค แล้วมีทำเพื่อเป็นตู้เสื้อผ้าทำไม เปิดไม่ได้ โอเค อันนี้มีอะไรอ่ะ เหมือนกุญแจเหรอ โอเค เก็บได้ครับ อันนี้คือกระจกแต่ส่องไปมันไม่เห็นตัวเรา What ได้ไง อันนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นแบบ กรอบรูปอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค เริ่มง่วงแล้ว นอนก่อน <laughs> ไม่อยู่บ้านใครก็ยังไม่รู้เลยมันนอนต่างที่ได้ยังไง อันนี้อะไรอ่ะดำๆอ๋อเขาเรียกวงกบประตู โอเค อันนี้เป็นรูปบิดสีน้ำเงินเลยอันนี้ ประตูบานนั้นคือสีทองแดงใช่ปะจำไม่ได้ โอเค ไปกันต่อ <laughs> อีกแล้ว ครั้งเดียวพอ ตกใจแล้ว มีรอยเลือด เอ้ย น้ำแดง มีคนทำน้ำแดงหกไว้ ทุกคนอย่าไปเชื่อ ไม่จริง เนี่ย เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเสียง มีเสียง sound effect อะไรเริ่มเข้ามา เปิดประตู ล็อก ขอบใจที่ล็อก เดินไปกันต่อ โอเค เขียนว่าอะไรอ่ะ follow me ละเลงน้ำแดงมันก็บอกว่าให้ตามไป ใครจะตาม ซึ่งเราเนี่ยแหละตามไป ขอแบบเอี้ยวเอี้ยวตัวก่อนได้ไหม เอ๊ะ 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 ใครยืนอ่ะ ไม่เข้า <laughs> ไม่เข้า ไม่เอา กลัว วื้อทำไมร้องอ่ะ โอ้โห โอเค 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 โอ้โห 안녕하세요 감사합니다 네 ですか 알았어 어떡해 โอ้ โอ้ โอ้ทุกคน ทุกคนว่าไง เรายืนทำอะไรอ่ะ เฮ้ยนาย <laughs> นายเอ้ย This is Miranda นี่คือ Miranda อ่ะฮะ เธออยู่ในบ้านของคุณแล้ว ตะกี้บ้านเราใช่ไหมโอเคบ้านเราก็บ้านเรา เธอมีความลับที่จะแชร์กับคุณ ไม่อยากรู้อ่ะ คุณต้องการที่จะอยากรู้ความลับของเธอไหม ไม่อยากรู้อ่ะ โอเค อยากรู้ก็ได้ คุณอยากจะรู้ความลับของเธอไหมนูนเนีย NN บังคับต่อไปป้า <laughs> กด N อีกทีหนึ่งได้ไหมผมลองกด N ทีนะ ไม่ได้วันนั้นนอน Miranda เธอหน้าตาดีนะ เราชอบเธอมากๆนะ แต่เราไม่อยากรู้ความลับของเธอได้ไหม <laughs> อยากรู้ก็ได้ หา Miranda กลับมาบ้านอีกแล้ว มาตามหา Miranda กันครับ ไม่ได้อยากรู้เลยว่าคุณเป็นใครคุณ Miranda ประตูบานนี้ต้องล็อก ตาม step ครับ โอเค โอเค มีหน้า Miranda อยู่นะ โอเค ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรแขวนอยู่ โอเค เดินไปประตูต่อไป โอ้ กดดัน ล็อกเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม โอเค บานนี้ต้องเปิดได้แล้วล่ะ ไม่เปิดแล้ว อุ้ย <laughs> ไม่ชินสักที โอเค ไปต่อ ประตูบานนี้ต้องล็อกเหมือนเดิมนะ ตาม step ครับนอนๆโอเค ไปกันต่อ โอเค ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แล้วก็มีกุญแจอยู่ตรงนี้ โอเค เก็บมา น่ารักอ่ะ อยากออกจากบ้านแล้ว <laughs> มาอยู่บ้านเราทำไมอ่ะ โอเค ประตูวันนี้ เปิดได้เหมือนเดิม โอเค ซึ่ง เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ถึงคุณ ผมอ่านไม่ออกอะตู้เสื้อผ้าตอนแรกไม่มีโน้ตนี้ทิ้งไว้นะครับ ตอนที่เราเล่นครั้งแรก แล้วก็ มีกุญแจสีน้ำเงิน โอเค ไม่เห็นตัวเรา เดี๋ยว What Miranda มาอยู่ตรงนี้ได้ไง โอเค ตรงนี้ตอนแรกมันเป็นสีแดงๆซึ่งตอนนี้เป็นหน้า Miranda ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค เตียง เอ๊ะ เตียงไม่ใช่สีชมพูนะตอนแรก อันที่ผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะ อันนี้เป็นสีชมพูเฉย เอ้า หายไปแล้ว เอ๊ะ โอเค Miranda เธอ ไม่อยู่นะ โอเค นั่นก็ต้องประตูนี้แล้วล่ะ เปิดประตู โอเค <laughs> จะต้องมีเสียงประตูไล่หลังมาดังปึ้ง โอเค ผมเตรียมตัวก่อน โอเค ไม่ตกใจแล้วนะ <laughs> โอเค ไปต่อ ประตูบานนี้ก็ต้องล็อกเหมือนเดิม โอเค ตาม step โอเค เดินไป เดินไป ผมไม่ไว้ใจเลย ผมขอชิดๆก่อนนะ ผมขอชิดๆก่อนนะ เอ๊ะ เดี๋ยว ถ้าจำไม่ผิด เปิดประตูบานนี้มาจะมีรอยเลือด แต่รอบนี้ไม่มีครับ โอเค ค่อยๆซุ่มก่อน ค่อยๆซุ่ม ค่อยๆซุ่ม ค่อยๆ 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 โอเค ไม่มีอะไรนะ โอเค โอเค ไปกันต่อ โอเค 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 เหมือนเดิมเลยหน้า Miranda เอ๊ะ มีรอยเลือด ตรงนี้ มีตรงนี้แทน ไม่เข้า ไม่เอา ไม่เอา จะกลับบ้านแล้ว ไม่กลับบ้าน อ๋อ นี่อยู่บ้านตัวเองนี่หว่าลืม โอเค ต้องเข้าแล้วล่ะ ท่านผู้ชม เป็นกำลังใจด้วย เอ้า เอ้า เอ๊ะ Look at me เดินกลับไปผมว่ามีเซอร์ไพรส์แน่ๆ ใช่ไหม Look at me คืนนี้เหรอ เอ๊ะ เฮ้ยเหี้ย What the fuck is that ตกใจจริง Look at me ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอะ อ๋อ หน้า Miranda ร่างซาตาน อุ๊ย โอ้ my god เข้าได้ไหม นี่ก็หลอกอ่ะ โอเค โอเค เอ้า กุญแจสปอนเฉยเลยอ๋อ บ้านสีเขียว โอเค โอเคประตูต่อไป โอเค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  ไม่มีอะไรนะ โอเค ผมขอส่องก่อน โอเค ปลอดภัยไหม ปลอดภัยไหม ค่อยๆเดินไป Miranda อ๋อมีสวิตช์อยู่ตรงนี้เป็นกล่องกดสิ อุ๊ย มีไฟแดงๆเอ้ย เกินไป โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันมืดเกินโอ้ยต้องย้อนกลับนี่หลักการคือเราต้องชิดกำแพงไว้ก่อนโอเค แล้วก็มุมนี้ไม่ได้มุมนี้ไม่ได้ลงมามุมนี้โอเค โอเคโอเค ลองเปิดประตูบานนี้แล้วกัน อุ้ย โอ้ภาพหลอนจริงโอเค แล้ว ก็เปิดไม่ได้แล้วนี้คืออะไรอ่ะเป็นเหมือนกุญแจโอเค เดี๋ยว ไม่อยากส่องหน้าเธอแล้ว โอเคโอเค ชิดกำแพงไว้ชิดกำแพงไว้ ชิดกำแพงไว้ โอเคห้องเปิดแล้วโอเค จะเดินเข้าห้องแล้วนะจะเดินเข้าห้องแล้วนะ ไป โอเคเป็นเหมือนห้องอุ๊ย โมโหแล้วนะ เฮ้ยโอเคนี่เป็นเหมือนผ้าเช็ดตัว ใครเขาขอปัด ขอทำไมอะ ขอทำไม เขาไปไหนแล้ว เฮ้ย มีคนร้องไห้ ใครอะสิ Miranda เหรอ เหมือนอยู่ข้างห้องเนี่ยเหมือนอยู่ห้องเนี่ยครับเหมือนอยู่ห้องตรงข้ามเราโอเคแล้ว กดอะไรได้ไหม กดอะไรไม่ได้เลยโอเคเราตามเสียงไปไหมดี มันมืดเกิน โอเค ค่อยๆไปชิดกำแพงไว้อย่าสบตาเธอไม่เอา Miranda โอเคล็อก โอเคล็อกเธอหยุดร้องได้ไหมใจเย็นๆนะโอเคไหม โอเคเธอไม่หยุดร้อง เราไปดีกว่าเสียงยังอยู่ข้างๆหูผมเลยอะกุญแจสีเหลืองอ๋ออยู่ตรงนี้ โอเค มีเสียง มีเสียงคนเดิน มีเสียงคนเดิน Miranda ขออนุญาตนะ รอยเลือดก็ยังอยู่เลยจ้ะแม่ อุ๊ย โอ้ my god โอ้ มีใครไหม ไม่มี เธอ โอเค โอเค อึ๊บ แล้ว โอ้ เสียงร้องไห้ดังมาก โอเค Follow me Miranda ตามฉันมา โอเค โอ้โห เสียงดังมากเลย เสียงร้องไห้ดังมาก เปรตวัดสุทัศน์ ฝรั่งมีเปรตด้วย เกินปุยมุย ประตูนี้ โอเค โอ้ย มือหายไปแล้ว Miranda โอเค โอ้ เสียงดังมาก โอเค หยิบกุญแจ Follow me Miranda เข้าประตูนี้สินะ โอเค โอเค โอ้ เสียงดังมากเลย โอ้ ประตู โอ้ มีช่องข้างบน โอเค อ๋อ เป็นตัวเราเอง โอเค เป็นตัวเราเอง ผมตกใจ โอเค โอเค อุ๊ย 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 อะไรอะ มือ หนีได้ไหมอะ มินเปิดได้เลย โอเค อ๋อ โอเค โอเค ไปไปไปโอเค หนีได้แล้ว หนีได้แล้ว หนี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  โอ้ my god โอ้ my god โอ้ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ทุกคน เอ้า ยังอีกเหรอ โอ้โห โอเค ตามแสงสว่าง ตามแสงสว่างครับ โอเค ไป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  ไปเร็ว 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 ไปเร็วจุดตรงนู้น แสงสว่าง แสงสว่าง ขอดูหน่อย แสงสว่าง โอเค โอเค Free Miranda อิสระของ Miranda เหรอ Yes yes เอ้า ฉันจะตามหาคุณต่อไป แล้วสรุปความลับของ Miranda นี่คืออะไรเอ่ย เหมือนครั้งแรกเราเป็นอีกตัวละครหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นตัวเราเอง และครั้งที่ 2 ก็คือ Miranda ที่เล่าเรื่องพยายามที่จะสื่อสารแล้วเล่าเรื่องของเธออีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เจ้าโตดำๆนั้นน่าจะเป็น feel เหมือนว่าตามล่าเธออะไรอย่างนี้ไหมเอออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หลอนดีหลอนมากๆ โอ้หลอนเกินหลอนเกินไป แบบตกใจจริงๆเลยครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ปุยมุย